ประมาณนี้แหละน่าจะ perfect กันนะ แต่เอาจริงก็ยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ผมขี้เกียจแล้วนะฮะ ดังนั้นก็เอาแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับพี่
บ้านที่เก็บขยะนะครับผมใครที่แบบจะเอาขยะไปใช้งานก็เอาไปได้เลย
ทำไมไม่เอาขยะไปทิ้ง เอาตักถังลาวา แล้วก็กด บล็อกหนึ่งนั่นแหละถังขยะที่แท้จริง
ไม่ คือผมต้องการให้เราเอาขยะแบบมารีไซเคิลได้อะไรอย่างนี้ไง โอ้ม้าตัวนี้น่าสนใจ งั้นผมขอเลี้ยงม้าสักตัวหนึ่งก็แล้วกัน โอเค ทีเดียวมันรักผมเลย
มาเซ็กเทาของตูนคุง มาเซ็กเทา
ทำอะไรดี อ๋อ คิดออกละ เอาละ งั้นเดี๋ยวผมก็จะมาทำทางเชื่อมต่อยังบ้านของคุณริวกันนะฮะ
ว่า ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งคือคลิปที่แบบยังไงอะแบบ คลิปเขาสร้างบ้านมีชั้นสองพอเขาเปิดไปพอเขาขึ้นชั้นสองไปปุ๊บ สามารถพูดได้เลยว่า monster Minecraft มีไลท์ได้เลย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
แบบเปล่าๆ
แสดงว่าคุณปลูก ต้นไผ่เพื่อมาสร้างบ้านสุดเหล่ท่อของคุณอย่างนั้นเหรอ
คือในอนาคตผมกะว่าจะแบบสร้างอะไรสักอย่างที่มันยิ่งใหญ่อลังการนะ ก็เลยปลูกต้นไผ่เอาไว้
แล้วคุณไม่บอกพวกเรา
ใช่แล้วมันเป็นความลับ
ที่
ดวงจันทร์ขึ้นแล้ว
เอ้ย ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
เออไวจัง
<laughs>
โอ้ยโยโทก้ามาบ้านผมทำแมวอะไรนี้
จะมาทำไมผมยังสร้างไม่
ผมมาดูเฉยๆเนี่ย ขอดูชั้นบนหน่อย
โอเคผมนอนแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องนอนด้วย
ได้เวลาหาแร่กันแล้ว โอ้เนอะกองโจร พวกของโจรเหรอจากไฟว่ะ
กองโจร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  เอาแล้วผมจะรีบไปหาคุณริวแบบด้วยด่วนเลยกองโจรบุกบ้านริวเบเกอร์
Yeah, boy.
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการ ขุดแร่เลยก็แล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่าเราควรจะขุดแร่กันได้แล้วตอนนี้
อ้อแร่ทองต้องการที่ EP ที่3เราต้องใช้เพื่อการปกป้องจับ ตัวเราไม่ให้โดน พิกวินฆ่าตาย
เบื่อก้อนหินหายไปไหนหมดวะผมจำได้ว่าผมมีเยอะอยู่นะ
ไม่รู้อะ ทางแยกพลกายอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมา ตรงนี้กันนะครับ
มี เฮ้ย
ด้วยไหม
แร่ทองแดง
เฮ้ยเอ้า
ไม่
ตก
อ๋อ ไม่ต้องหาบล็อกมาก่อเลยผมเจอทองแดง
ขุดเลยขุดเลยไทเกอร์ขุดเลย
แล้วทองแดงเราไปทำอะไรดีหอสายล่อฟ้า
ใช่
ฮะคุณโดนตีเหรอ
ไม่ผมตกจากที่สูง
อุ้ยทานของเรา
<laughs>
เฮ้ยทุกคนไปรวม
Help me Help me ฉันออกจากถ้ำไม่ได้
ไปที่
ก็ต่อบล็อกขึ้นมาสิ
เวิร์ก
สวัสดีครับคุณริวเบเกอร์
Yeah, boy.